สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดพิเศษนะฮะวันที่หกเดือนเจ็ดปีหกสามนะครับก็จะมาพูดคุยถึงหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ปรากฏในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับ โดยประเด็นสำคัญในตรงนี้คือผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ สองท่านนะครับตรงนี้ได้ขายหุ้นออกทั้งหมดนะครับในหุ้น เค ที ซี นะครับซึ่งเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ย ก็เช็คดูแล้วก็ไม่มีรายชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับแต่ว่าในเว็บ SET นะครับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยยังมีรายชื่ออยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้ปรับนะครับเดี๋ยวสักพักก็คงปรับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจต่อมานั้นก็คือว่า เขาขายทำไมนะครับทำไมเขาถึงขาย เค ที ซี ออกแล้ว การขายตรงนี้มีผลต่อ ในต่อหุ้นตัวนี้มากมายแค่ไหนอะไรไงว่าหุ้นตัวนี้ยังไปต่อได้หรือไม่เดี๋ยวเรามา ดูกันนะฮะดูเป็นการแชร์ข้อมูลแล้วกันส่วนการวิเคราะห์อะไรเงี้ยแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับในตรงนี้ขายเกลี้ยงเลยนะไม่เหลือเลยไม่เหลือสักสักหุ้นเลยโดยคุณสถาพรเนี่ยหรือว่าคุณฮงเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีในวงการหุ้นนะว่าเขาเติบโตมาจากหุ้นตัวนี้ค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็มีแนวคิดที่ว่ามันจะจะไม่ขายหุ้นตัวนี้ออกนะแต่สุดท้ายก็ขายนะ ขายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะกลับไปซื้อคืนหรือไม่อะไรยังไงเราไม่ทราบความคิดของเขาได้นะฮะ เราก็ได้แต่เรียกว่ามโนนะครับหรือว่าคาดว่านะครับ ทำไมเขาถึงขายนะครับหรืออดูจากข้อมูลต่างๆนะฮะเพื่อประกอบการ พิจารณานะครับว่าทำไมเขาถึงขายตรงนี้ออกเราไปดูกันว่า เค ที ซี เนี่ยยังไปต่อได้หรือไม่นะฮะ ก่อนอื่นครับดูจากการขายแล้วก็จะมีใน ผู้ถือหุ้นอื่นๆนะฮะก็มีการถือหุ้นเพิ่มขึ้นด้วยทีนี้ก็จะมองหลายด้านก็คือ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ทั้งสองรายขายไปแต่ก็จะมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่อื่นๆซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ต้องมองทั้งสองด้านว่ามีทั้งเพิ่มและก็ลดนะครับ มีทั้งเพิ่มแล้วก็ลด ก็ หลายหลายส่วนก็ลดอย่างเช่นธนาคารธนาคารกรุงไทยเนี่ยเพิ่มใช่ไหมครับแล้วก็ไทย เอ บี ดี อาร์ เนี่ยถือเพิ่ม นะครับ แล้วก็อะไรเงี้ยเป็น แบงก์อื่นๆนะครับแบงก์จากต่างประเทศเนี่ยถือเพิ่มนะครับตามภาพเลยนะครับแบงก์จากสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่เคยรู้จักนะฮะมันก็เขาบอกว่ามีเพิ่มนะฮะ อื่นๆก็มีลดลงบ้างอย่างเช่นคุณเกียรตินันท์เนตรไพศาลอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็ มีเพิ่มมีลดเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่บอกอย่างที่บอกว่าคุณสถาพรซึ่งถือหุ้นตัวนี้มานานเนี่ยขายออกทำไมขายหมดด้วยนะไม่ใช่ทยอยขายนะครับ ขายหมดด้วยรวมถึงคุณมณีรัตน์งามเรืองพงศ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อมูลข้อมูลทางด้าน เค ที ซี นะครับเราไปดูในส่วนของงบการเงินดูก่อนนะครับ งบการเงินผมเข้าไปในเว็บ SET นะครับเดี๋ยวขอขอเข้าไปที่ เค ที ซี ก่อนนะครับ อ่าทีนี้ก็สดไม่มีการตัดต่อนะครับเข้าสดเลยนะฮะ พอเราเช็คนะครับในคุณในตารางของงบการเงินฉบับย่อนะครับ ในส่วนของการเติบโตนะครับก็เป็นมาอย่างต่อเนื่องอันนี้เราเห็นแค่ปีห้าเก้าเป็นต้นมานะฮะซึ่งเราขอมาดูในส่วนของกำไรสุทธิแล้วกันนะครับ กำไรสุทธิก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะมีกำไรสุทธิอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้นะฮะ มีกำไรไปแล้วหนึ่งไตรมาสคือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับราคาหุ้นได้ตกลงจาก สามสิบเก้า บาทเหลือ สามสิบจุดเจ็ดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเป็นโจทย์ที่ว่า ราคาที่ตกมาตรงนี้นะครับ โดย โดยยังไม่ฟื้นกลับไปที่ราคาแถวเดิมก็คือ สามสิบเก้าจุดห้า ตรงนี้ นั่นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะโควิดด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีความคาดหวังในเรื่อง ของกำไรอะไรพวกนี้จะต่ำลงกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยอันนี้คือเป็นการคาดหวังในเชิงของ forward ของนักลงทุนนะแต่แต่ว่า ในบริษัทตรงนี้ในนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ออกมาในหลายสำนักเนี่ยดูแล้วเขาก็วิเคราะห์ออกมาใกล้เคียงในปี หกสิบสอง หรือว่าได้เยอะกว่าด้วยในบางสำนักนะฮะ แต่โดยส่วนใหญ่ในแต่ละสำนักเนี่ยจะวิเคราะห์ไว้ว่ากำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะไม่เกิน หกพัน ล้านนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในราว ห้าพันห้าร้อย ถึงถึง ห้าพัน ปลายๆนะครับโดยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น ในในมุมมองมองแบบว่า basic normal normal เลยก็คือในปีที่แล้วเนี่ย กำไร ห้าพันห้าร้อย ล้านเนี่ยราคามันก็ขึ้นไปได้ถึง สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ปีนี้ถ้ามองกันอย่างคูณสี่เข้าไปครับคูณไปเต็มไตรมาสเลยก็จะอยู่ ไม่น่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วปีก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ลองไปนั่งคำนวณดูนะฮะอันนี้เป็นคำนวณคร่าวๆเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่ตกมาสามสิบกว่าๆเนี่ย เป็นมันต้องคิดแล้วว่าราคามันสะท้อนอนาคตไปแค่ไหนถ้าออกมาสามสิบแล้วนิ่งอยู่แค่เนี้ย อาจจะมองได้ว่ากำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือเปล่าหรือว่ามันใกล้เคียงเพราะว่าหุ้นที่เคยเติบเติบโตมาตลอดตลอดเนี้ยแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งกำไรเท่าเดิม ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย เนี้ย ราคามันก็ตกลงไปได้นะเพราะว่าเขาเขาเล่นกันที่ราคา อนาคตนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในอนาคตมันไม่ไม่เป็นไปตามหวังราคาก็เลยเข้ามาสู่ สมดุลมีการเทขายออกมาเรามาดูทางด้าน ไอ เอ Consensus กันบ้างนะฮะก็คือสมาคมวิเคราะห์หลักทรัพย์นั่นเองนะฮะ ก็ได้วิเคราะห์ไว้ว่า มีทั้งหมดหกเจ้านะฮะหก หกสำนักนะครับวิเคราะห์ไว้ โดยส่วนใหญ่ ก็วิเคราะห์ไว้ว่าราคาเนี่ยมันจะสูงมันสูงกว่าราคาปัจจุบันราคาเป้าหมายเนี่ย สูงกว่าราคาปัจจุบันสัก ห้าเจ้านะครับมีวิเคราะห์ไว้ต่ำมากๆหนึ่งเจ้าซึ่ง ผมยังไม่สามารถหาบทวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะน่าจะต้องเป็นลูกค้า เอส ซี บี เอส ที่สามารถอ่านบทวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะครับซึ่งซึ่งทางเจ้าของช่องไม่ได้เป็นลูกค้าของ เอส ซี บี เอส แต่ให้ไว้ค่อนข้างต่ำไม่รู้ว่ามีมุมมองอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามีมุมมองแล้วก็ให้ไว้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะ แล้วก็สำนักที่ให้ไว้เยอะสุดก็จะมีฟินันเซียไว้ให้ไว้ถึงสี่สิบสามเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันกันต่อนะครับไม่รู้จะหาได้ไหมนะครับมีอาจจะหาได้แค่ในบางโบแล้วก็มีบัวหลวงให้ไว้สามสิบแปดโดยส่วนใหญ่ก็ให้ไว้สูงสูงกว่าราคาปัจจุบันนิดนึงนะฮะ โดย upside อาจจะยังไม่สูงมากเท่าไหร่ upside ก็จะอยู่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ บางบางโบก็ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ คือสามสิบสี่นะถ้าคนซื้อราคาแถวนี้ก็อาจจะต้องคาดหวังกำไรแคบนิดนึงครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการถือ แล้วก็ราคาเฉลี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบสี่ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถ้าจะมองจริงๆแล้วราคา สามสิบจุดเจ็ดห้า น่าสนใจไหม จากข้อมูลตรงนี้ก็คือ ก็ดูไม่ไม่ได้เป็นราคาที่แพงเท่าไหร่นักทีนี้คุณฮงขายทำไมนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูประมาณการนะครับประมาณการโดยเฉลี่ยของในแต่ละ สำนักนะฮะ รวมกันนะฮะเขาประเมินไว้เท่าไหร่ว่าทั้งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เรามาดูข้อมูลในหุ้นของ เค ที ซี ก่อนนะฮะคราวนี้ก็หาไปนะฮะสักครู่นะฮะ ไปไหนล่ะนะครับ หางี้แล้วกันนะฮะ อาจจะได้เร็วขึ้นเจอแล้วนะฮะ ก็ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลของปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีข้อมูลของเดี๋ยวขอดูในหัวหัวกระดานเนี่ย ประเมินไว้เมื่อเดือนมิถุนาปี สองพัน ยี่สิบ นะครับอันนี้ก็เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วประเมินกันไว้ว่าโดยโดยเฉลี่ยมาในแต่ละสำนักแล้วนะฮะเฉลี่ยมาทั้งหมดแล้วประเมินไว้ว่ากำไรของ เค ที ซี ทั้งปีเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับแล้วในเดือนกรกฎานะฮะอันนี้คือเดือนกรกฎาก็ประเมินไว้เท่าเดิมหรือว่าไม่ได้ประเมินก็ไม่แน่ใจก็คือยึดตามเดิมนะครับโดยถ้าออกมามา ห้าพันแปดร้อย เนี่ย ห้าพันแปดร้อย เนี่ยครับก็ถือว่า มีการเติบโตในในระดับหนึ่งนะฮะจากเดิมเป็น ห้าพันห้าร้อย ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่มากแล้วนะ เราจะสังเกตว่าเติบโตจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้า ห้าพันห้าร้อย เป็น ห้าพันแปดร้อย เนี่ยถือว่า ได้น้อยแต่ก็ต้องเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจนะฮะเพราะนั้นมันก็ไม่แปลกนะที่เขาจะประเมินกันออกมาได้ไม่ถึง หกพัน ล้านตรงนี้นะครับ โดยราคาเป้าหมายนะครับออกมาอยู่ประมาณสามสิบหกนะครับ โดย ในแต่ละสำนักให้ให้ไว้รวมเฉลี่ยกันประมาณนี้มีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับเดี๋ยวอยู่ประมาณสามสิบหก ทีนี้โจทย์ที่ต้องคิดก็คือ ถ้ามันออกมาต่ำกว่า ห้าพันแปดร้อย ล่ะราคาจะไปไหนนะฮะ ราคาจะไปถึงไหนแล้วก็สามสิบตรงนี้จะดอยไหมนะครับนั่นก็คือโจทย์ที่ต้องคิดเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละโบรกกันนะครับอันนี้ผมได้หามาจากตัว eFin Stock Pickup เอาโบรกแรกก่อนเลยนะฮะ โบรกแรก ในส่วนของโนบุระโนบุระพัฒนสินนะฮะ เขาให้เป้าไว้ที่สามสิบเจ็ดบาทนะฮะ ก็สูงกว่าราคาปัจจุบันถึงเจ็ดบาทหรือว่า ประมาณไปไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเขาบอกว่า กำไรสุทธิของของ คิว สอง เนี่ยเดี๋ยวจะออกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยแหละนะครับใน สัก กลางเดือนสิงหานะฮะเขาบอกว่าออกมาที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ถ้าออกมา หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ยแสดงว่าได้น้อยได้น้อยกว่า คิว หนึ่ง นะ คิว หนึ่ง ออกมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะฮะแสดงว่า drop ลง แล้วก็เขาว่า สุดท้ายเขาก็บอกว่า นู่นนั่นสุดท้ายราคาออกมาสามสิบเจ็ดนะครับตีไว้ประมาณสามสิบเจ็ดอันนี้ตีไว้สูงนะเขาตีไว้ทั้งปีหรือเปล่าทั้งปีนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว หรือว่า ประเมินไว้แค่ไตรมาสสองไตรมาสเดียวนะครับเขาไม่ได้บอกส่วนอื่นๆนะ นะครับ เราบอกว่าสามสิบเจ็ดนะไตรมาสสองเนี่ย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะแต่ก็ยังดีก็ยังยังเห็นว่าเขาประเมินกำไรมาแต่ถ้าออกมา หนึ่งพันสามร้อย ล้านนี่ผมว่ามันน้อยลงกว่าเดิม โดยโนมูระพัฒนสินเนี่ยผมเห็นเขาประเมินไว้สี่สิบเจ็ดด้วยซ้ำในเมื่อเดือนก่อนนะครับหลังหลังจากนั้นก็เขาเรียกว่า กลับคำนิดนึงกลับมุมมองนิดนึงแต่ว่าตัวเลขยังออกสูงอยู่ เขาโดยที่โนมูระพัฒนสินพัฒนสินเนี่ยเคยประเมินไว้ถึงสี่สิบเจ็ดเลยนะอันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านนะฮะนี่ข้อมูลมันจะเก่าแล้วตอนนั้นประเมินกำไรไว้เท่าไหร่เนี่ย คาดไว้ถึง หกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทแต่พอมีนโยบายอ่าลดเพดานดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ของธปท.มานะ นะครับเขาประเมินไว้เหลือสามสิบเจ็ดหายไปสิบบาทเลยนะครับหายไปสิบบาทเลยทีเดียว แต่ราคาที่ประเมินสามสิบเจ็ดเนี่ยราคาสูงกว่าราคาปัจจุบันนะนะครับก็ยังมองว่าราคาปัจจุบันมันถูกนั่นเองในในมุมมองของโนมูระพัฒนสินนะเรามาดูในบริษัทหยวนต้านะครับประเมินไว้สามสิบแปดให้ให้ข้อมูลอะไรไว้บ้างนะดูก่อน สามสิบแปดคาดกำไรของไตรมาสสองไว้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคล้ายๆโนมูระพัฒนสินประเมินไว้นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นราคาจึงออกมาสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอะไรพวกนี้พอๆกันเพราะว่าประเมินออกมาใกล้เคียงกัน แต่ว่าแกประเมินว่า อีออน เนี่ย รายได้หดตัวนะแต่ว่า เค ที ซี เนี่ยจะค่อนข้างทรงตัว อ่า เยียร์เยียหมายถึงว่าเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะครับปีก่อนหน้า เพราะนั้นสองตัวเนี่ย เค ที ซี จะดูดีกว่า อีออน นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู มีประเมินประมาณการทั้งปีไว้หรือเปล่าเนี่ยเห็นว่ามีแค่แค่ไตรมาสสองไว้นะครับ ลองอ่านดูนะครับ นี่ผมก็อ่านสดนะก็เปิดมาดูพร้อมๆกันเนี่ยเหมือนว่า นั่งดูกันพร้อมกัน ของ อีออน อ๋อพอมีประเมินไว้ทั้งปีด้วยอันนี้ดีครับข้อมูลนี้ โดยเขาคาดว่าว่าปีทั้งปีหกสามเนี่ย เค ที ซี เนี่ยนะครับจะกำไรประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย แต่เป็นอะไรที่แปลกนะเพราะว่าโบกเมื่อกี้ ไอข้อมูลจากเว็บไซต์เมื่อกี้เนี่ยประเมินไว้ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ใช่ไหม ห้าพันแปดร้อย กว่าๆนะครับราคาออกมาสามสิบหกแต่ตัวนี้ ออกมา ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับราคาประมาณสามสิบแปดโอเคก็ดู make sense นะไม่แปลกไม่แปลกฮะ ก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งก็แสดงว่า กำไรนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านเนี่ยหุ้นจะเพิ่มขึ้นประมาณบาทหนึ่งอันนี้จากการ สังเกตของผมนะนะครับ อันนี้ของ อีออน นะครับ ออกมา สามพันเจ็ดร้อย นะครับของ อีออน เนี่ยหดตัวนะครับของ อีออน นี่ดูแล้วถ้าให้ให้ให้เลือก เค ที ซี กับ อีออน ยังไงก็ต้องเลือก เค ที ซี ไว้ก่อน นะครับเพราะ อันนี้อันนี้เป็น Data ของในกลุ่มของ Finance นะฮะ อันนี้ไปดูกันตัวเลขเล็กมากเลยผมดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไปว่า เดี๋ยวไปหาดูกันเองแล้วกันนะครับในข้อมูลตรงนี้สรุปว่าของหยวนต้าเนี่ยออกมาใกล้โนบุระนะฮะ ประเมินไว้ประมาณ คิว สอง เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านนะครับ โนบุระก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านทั้งปีประเมินไว้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย เรามาดูของทิสโก้ไม่รู้จะให้ข้อมูลอะไรไว้บ้างหรือเปล่าเราเข้าไปดูกันครับ ทิสโก้ อืม เขาบอกว่าราคาประเมินไว้ สามสิบสี่จุดห้า อันนี้ก็มองไว้แย่กว่าโนมูระแล้วก็ มองไว้แย่กว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยหยวนต้าอ่า มองไว้แย่กว่านะครับแต่เขาก็ไม่ได้ประเมินกำไรไว้อะไรเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่า พวกเศรษฐกิจอะไรพวกนี้จะหดตัวลงอะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลจะดูค่อนข้างน้อยเราประมาณการ ปี สองพันยี่สิบ ไว้ว่าลดลง ห้าจุดเจ็ด แสดงว่าประเมินต่ำกว่าของโนมูระพัฒนสินแล้วก็ ต่ำกว่าหยวนต้านะเพราะว่าของหยวนต้าเนี่ยยัง ยังเพิ่มขึ้นประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยนะครับแต่อันนี้ว่าลดลง ห้าจุดเจ็ด เพราะฉะนั้น ถ้าลดลง ห้าจุดเจ็ด นะครับก็แสดงว่า เราเราเรามอง เรามองตรงนี้ ห้าพันห้าร้อย ลดลง ห้าจุดเจ็ด แสดงว่าได้ต่ำกว่า ห้าพันห้าร้อย หรือเปล่า นะครับเราลองลองไปเทียบเทียบดูเพราะฉะนั้นเราให้เดานะครับให้เดาของคุณหงอ่ะคุณหงน่าจะมองว่าตัว เค ที ซี ตรงเนี้ย ผลการดำเนินงานออกมาใกล้เคียงอันนี้หรือต่ำกว่านี้ผมมองเขามองอย่างนี้นะเขาถึงขายออกหมดนะครับเขามองอย่างนี้ ซึ่ง ในก็สอดคล้องในหลายๆโบรกโดยเฉพาะโบรก เอส ซี บี เอส เนี่ยใครที่หาได้ก็ลองไปหาดูนะครับเราไปหาต่อดู ว่าทำไมถึงประเมินออกมายี่สิบสี่แล้วข้อมูลตรงนี้ไปโดนใจของคุณฮงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับประเมินออกมาต่ำมากนะ คือยังลงได้อีกหกบาทอะถ้าถ้าดูจากราคาประเมินนะครับ ในตรงนี้นะครับ เอาไปคำนวณอะไรกันต่อนะครับมาดูโบรกอื่นกันบ้างตัว เค ที ซี เนี่ยให้ไว้ว่าปีนี้จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ที่ทิสโก้นะขออภัยทิสโก้ประเมินไว้นะมีโบรกอื่นๆอีกไหมนะครับ อุบุระนะครับ โอเค ของกรุงศรีประเมินไว้แต่ประเมินไว้ค่อนข้างไกลแล้วประมาณเดือน เดือนห้านะครับ ก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับ บอกแค่ราคาซื้อราคาเป้าหมายอันนี้ก็คือแทบไม่ได้อะไรเลย แทบไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยครับมีแค่ราคาเป้าหมายนะครับ อันนี้ครับโปกรุงศรีนะครับ ไม่ได้อะไรครับอันนี้ก็คือผมจะไม่อ่านอะไรมาก อ่าก็สรุปแล้วนะครับ ก็มีบัวหลวงมีบัวหลวงอ่าบัวหลวงอย่างนึง บัวหลวงให้ไว้สามสิบแปด เขาบอกว่า มาตรการของแบงก์ชาติเนี่ย จำกัดนะครับส่งผลจำกัดหลังจากนั้นเขาประเมินไว้ว่า อยู่ แต่ลดเป้าหมายลงจากสี่สิบเป็นสามสิบแปดนะครับคล้ายๆกับโนบูระแต่โนบูระเนี่ย ลดสิบบาทเลยนะครับแสดงว่า Impact สูงนะแต่ของบัวหลวงเนี่ยมองว่า Impact ที่มาตรการของแบงก์ชาติเนี่ยไม่สูงมันเป็นเป็นมุมมองของแต่ละโบรกนะครับทีนี้แต่ลดลงทั้งคู่มอง ประเมินไว้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้า ห้าจุดห้า พันล้านนั่นเองครับ ห้าพันห้าร้อย ล้าน นะครับแล้วก็ ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่ากำไร ของอ่าที่ประเมินเดิมผมเข้าใจว่าเขาประเมินไว้ก่อนนั้นเนี่ยประเมินไว้สูงนิดนึงแล้วก็ลดลงมาจากที่ประเมินประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันออกมา ห้าจุดห้า พันล้านเนี่ยดูแล้วเป็นหุ้นที่เคยเติบโตมาตลอดนะแล้วก็หยุดการเติบโตเงี้ยบางทีรายใหญ่เขาขายนะผมว่าผมมองว่ามุมนี้แหละ คุณฮงอ่าสาพรขายเนี่ยมองว่ากำไรของมันเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วมากนะก็คือออกมาเป็นเป็น ห้าพันห้าร้อย หรืออาจจะมองว่าต่ำกว่าด้วยซ้ำนั่นคือเขาอาจจะขายนะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของเจ้าของช่องนะครับล้วนๆเลย เป็นจุดจุดใหญ่สุดที่ของคุณฮงมองนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้นะครับในส่วนของ ธุรกิจอะไรเดี๋ยวไปไปดูเองนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ เค ที ซี จะออกมา ในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ที่ปรับตัวลดลงมาเหลือสามสิบกว่าบาทนะครับจาก สามสิบไปปลายสี่สิบด้วยซ้ำในบางช่วง นะครับ ถ้ามันออกมา ห้าพันห้าร้อย มันออกมา ห้าพันห้าร้อย นะในในตัวตัวเนี้ยผมมองว่าราคาสามสิบตรงเนี้ย ก็ มีโอกาสมีโอกาสที่จะติดดอยได้ นะครับถ้าออกมา ห้าพันห้าร้อย นะ มันจะมีแรงขายหลังจากที่ประกาศงบออกมาอีกทีหนึ่งมันจะขายหลุดออกมาสามสิบเป็นมีโอกาสเป็นไปได้ นะแต่ถ้ามันยืนกำไรมันยืนออกมาได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย พวกนี้ราคาสามสิบตรงนี้ราคาเป็นราคาที่น่าเข้าไปลงทุนเพราะว่า ราคาแฟร์ของเขาจะอยู่ประมาณสามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกแถวๆนี้นะครับจากจากการที่ ในในดูในหลายสำนักรวมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นจุดมองแย่ที่สุดตามที่บอกก็คือยี่สิบสี่ การที่ลงไปยี่สิบสี่เนี่ย กำไรสุทธิของ เค ที ซี เนี่ยอาจจะต้องต่ำกว่า ห้าพันห้าร้อย นะครับถ้าต่ำออกมาต่ำกว่า ห้าพันห้าร้อย คุณไปมองยี่สิบสี่ได้เลยแต่ถ้าออกมา ห้าพันห้าร้อย ถ้วนราคามันจะวนอยู่ประมาณสามสิบนี่แหละอาจจะลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้ามันออกมา ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย หรือว่า หกพัน เลยก็ว่าดีก็ดีราคามันอาจจะขึ้นไปที่สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก แต่แต่บางโบรกไว้ให้ไว้สามสิบเก้าผมก็มองว่ามันมันมองมองว่าดีเกินไปนะให้ไว้สูงไปนี่ ตามนี้ครับออกมาห้าอ่าออกมาสูงกว่า ห้าพันห้าร้อย นะครับเช่น ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย ก็ดีราคาอาจจะขึ้นไปสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นวัดกันแล้วกันแล้วก็ คิว สอง ใกล้ๆเนี่ยดูไว้ว่ากำไรเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย หรือเปล่าถ้ากำไรออกมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย พันแล้วราคาอาจจะ drop ลงจากนี้นะ ราคาอาจจะ drop ลงจากสามสิบนี้นะครับ drop เอ่อ drop ลงเพราะฉะนั้นเดือนสิงหานี้ รอดูแล้วกันโดยเฉพาะงบของกลุ่ม Finance จะน่าจะออกมาเร็วกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ นะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรายสิบปีของหุ้นตัวนี้กันนะครับเป็นรายไตรมาสนะครับ กำไรสุทธิเติบโตมาหุ้นที่กำไรสุทธิเติบโตมาอย่างตลอดนะครับก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ สองร้อยอ่าสองร้อยยี่สิบห้าเติบโตมาเป็น อ่าไตรมาส อ่าเป็นรายไตรมาสแล้วกันเอาใหม่ครับ กำไรสุทธิ ช่องไหนเนี่ย พันกว่าล้านพันกว่าล้านโอเคเอาตั้งแต่ปีก่อน เคยกำไรสุทธิหลักหลักร้อยนะครับสองร้อยล้านสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านนะครับอันนี้มี drop ลงไปบ้างสี่ร้อยล้าน นะครับ ห้าร้อยล้าน สี่ร้อยล้านสี่ร้อยล้านอ่า ธุรกิจก็ค่อยๆเติบโตลงมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเจ็ดร้อยล้านแปดร้อยล้านเก้าร้อยล้านนะครับแล้วก็ขึ้นสู่พันล้านนะครับในปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับกระโดดไป สองพันสองร้อย ล้าน หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย ล้านกว่าๆอ่า การที่ อ่า คิว หนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยได้มาถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านเนี่ยในภาวะที่เป็นโควิดด้วยนะ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านแล้วในไตรมาสสองเนี่ยถ้าลดลงไปเหลือ หนึ่งพันสามร้อย ล้านผมว่าลดเยอะนะ ในมุมมองผมก็ว่าค่อนข้างลดเยอะถ้าได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านจริงนะ แล้วก็มาตรการของธปท.เนี่ย จะส่งผลต่อธุรกิจเนี่ยไตรมาสไหนผมมองว่าไตรมาสสาม นะครับน่าจะน่าจะเริ่ม รับส่งผลตรงนี้เพราะว่า มาตรการเนี่ยเขาเริ่มใช้วันไหนวันไหนลองไปดูนะฮะลองไปดูนะฮะแล้วก็มีผลต่อไตรมาสไหนมากสุดโดยไตรมาสสองเนี่ยผมคิดว่ามีผลต่อมาตรการตรงนี้ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับยังมีน้อยนะครับเพราะว่า มาตรการเขาเหมือนจะ เริ่มตั้งแต่ครึ่งปีหลังนะครับคือสิ้นเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้น ไตรมาสสามมีโอกาสที่จะน้อยกว่าไตรมาสสองนะไม่อ่าหรือไม่ก็ยังเก่งก็ทรงๆอันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะไม่ใช่ว่าจะเชื่อนะเพราะฉะนั้น ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไตรมาสที่พีคที่สุดในปีเลยก็ว่าได้ อันนี้ในมุมมองนะครับเพราะฉะนั้นสองกับสามผมว่าไม่น่าจะดีกว่าไตรมาสหนึ่งแต่ว่าสี่ไม่แน่ใจ นะครับสี่ไม่แน่ใจออกถ้าออกมาต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทในงบไตรมาสสองเนี่ยก็เตรียมตัวเลยนะคนที่ถือสามสิบบาทตรงนี้นะครับถือราคาสามสิบบาท นะครับ สรุปแล้วก็คือนะครับสรุปแล้วในมุมมองของ นักลงทุนรายใหญ่ที่สำคัญในในสองท่านนี้ส่วนท่านอื่นๆอย่างเช่นธนาคารกรุงไทยอย่างเงี้ย เขาซื้อเพิ่มก็อาจจะมองอีกแบบนึงแต่ว่าในสองท่านนี้นะครับจากการวิเคราะห์ผมมองว่า เขามองการเติบโตของกำไรในในอัตราที่ค่อนข้างต่ำลงกว่าทุกปีอาจจะโตขึ้นจริงอ่ะแต่โตในอัตราที่ต่ำลงนะครับแล้วก็เหมือนจะ เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์การโกรทมันต่ำลงนั่นเองเขาถึงขายออกหมดนะครับหรือมันแปลกใจตรงที่เขาทำไมไม่ทยอยขาย นะครับไม่แบ่งขายออกค่อยๆอะไรเงี้ยแต่ขายหมดเลยนี่อันนี้ก็ ต้องคอยเฝ้าติดตามดูดีแล้วกันสำหรับคนที่ถืออยู่อะไรเงี้ยก็ ไตรมาสสองงบออกมาต้องรู้ตัวแล้วนะว่าดีตามเป้าหรือไม่ดีนะครับ ควรจะถือต่อหรือไม่หรืออะไรเงี้ยเพราะว่า ไตรมาสสามจะต้องมีอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของผลกระทบของธปท.อะไรเงี้ยว่าจะกระทบตำแหน่งแค่ไหนโดยบางโบรกก็บอกว่ากระทบจำกัดบางโบรกบอกว่ากระทบมาก อย่างโนมูระพัฒนสินเนี่ยเคยให้ไว้สี่สิบเจ็ดเนี่ยเปลี่ยนเหลือสามสิบเจ็ดเองอะแสดงว่ามองว่ากระทบเยอะแต่ว่าของบัวหลวงอะมองว่ากระทบน้อยนะครับ ลดอ่าลดราคาเป้าหมายมาลงมานิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วแต่มุมมองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากข้อมูลการวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยไปทำการบ้านกันต่อละกันนะครับเราก็มาพูดคุยบอกเล่าอะไรเงี้ยในมุมมองส่วนตัวซึ่งข้อมูลอาจจะ อาจจะยังไม่รอบด้านหรืออะไรก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเราก็สดเนาะเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มเติมกันละกันสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ฟังกันมาจนถึงทุกวันนี้อาจจะพูดจาวกวนบ้างอะไรบ้างขออภัยด้วยด้วยนะครับเทคเดียวผ่านไม่ตัดต่อแล้วกัน ก็กลับไปเรียบเรียงนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์อะไรกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ